ผมบีเจมบาส์เซเมอร์และผมปัญหาตัวผู้เกิดมาก็ไม่เคยออกจากป่าเลยสลัดผักเฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยเฮ้ออเข้ามานะการเดินเรียบร้อยนี่คือบ้านของผมแล้วมาโนดแม่เกลียวนี่คือบ้านของผมเอาปุ๋ยใช่ไหมเมาเดินลงได้นจิ้มกับเมาเดินลุกลุกลุกเอาปุ๋ยใช่ไหมมึงเมาเดินนับเดี๋ยวผมไปช่วยเก็บเกี่ยวนู่นนี่แค่หลอกเหรอแคลอกแค่หลอกผมช่วยเก็บกั้ลูกผมช่วยเก็บ โอ้อทำเป็นอารมณ์เสียดอกกุหลาบแลบร้อยมึงเพิ่งปลูกใช่ไหมมึงปลูกกูถอนนะเอาสิเก็บๆดอกกุหลาบยิงแม่งเลยนี่ยแหละลงกอ้าวดอกกุหลาบไปไหนลูกวายวายเอาเี่มาให้ครับเฮ้ยไอ้ลุงบักซกนี่ลูกวายเปียกเลเปียกทั้งตัวเปียกทั้งตัวว อะไรลงมีปัญหาอะอันนี้คือบ้านผมนะลุงจ๋าลุงจ๋าลุงจ๋าขอหมวกนะจ๊ะลูกลูงผมก็บัวลูกกระทำอย่างนั้นลุงจ๋าอย่าลุงลุงลุงคงไม่ใช้อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับบ้านลุงหรอกผมเอาไปทิ้งให้นะทิ้งน้ำแม่งเลย ขอนะขอรูออออ้ผมขอผมขออันนี้ผมขอลูกผมขออ่ะปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ลุงถอนได้ไหมเนี่ยถอนแม่งเลยป้ายหายยังไงวะพูดเลยป้ายเนี่ยผมไม่ยอมหรอกลุงเฮ้ยเดี๋ยวจิกเลยได้ลุงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม